ซุมมันบ่อยู่กรรมนั่นบ่ จักมัน
เดี๋ยวเราจะมาดูนะคะ
ของแห้งก็บ่ได้เด้
นี่คือ แม่เขาเอิ้นว่าพิธีหยังนี่ พิธีหยังนี่
พิธีอยู่กรรม
พิธีอยู่กรรม อยู่กรรมเพื่ออะไร
อยู่กรรม อันออกลูกใหม่ต้องให้อยู่กรรม
ทำไมต้องออก
ให้ร่างกายแข็งแรง น้ำนมก็สุก น้ำนมก็หวาน ให้ลูกได้กิน ผู้ใดบ่อยู่กรรมน่ะบ่แข็งแรง ประเพณีดั้งเดิมของเฮาโบราณโบราณเฮาแต่เก่า
อ๋อ มันองค์ประกอบอีหยังแน่การอยู่กรรมนี่
เอาสิว่าจังได๋ล่ะ
ข้างล่างมีหยังแน่แม่ ข้างล่างมีหยังข้างล่างน่ะ
สำคัญก็คือต้นใบเป้า
ก็มีอัน
มีถ่าน มีเตา
มีถ่าน มีเตา แล้วก็ทั้งๆ นี่มีใบเป้า ใบหนาด
ใบเป้า ใบเป้า เพื่อหยังใบเป้า
ใบเป้านี่
ฮะ
สูบน้ำก่อนบ่
สูบน้ำ
สูบทั้งสองผืนเลยบ่
เป็นยา
ยาเลือด
รักษาเลือด
ยาเลือด
ยาเลือด
เป็นยาเนี่ยแก้ลม แก้วิน แก้เวียน มีต้นหนาดที่หอม
ต้นหนาดหมายถึงหยังต้นหนาด
ต้นหนาดนี่รักษาสิ่งอันตรายทั้งปวงได้เบิด
โอ้
เป็นสมุนไพร
มี
เป้าผีโพงได้เบิด
มีจักใบเนี่ย
มีใบหวานส้นนี่ หวานส้นนี่ ที่เอิ้นหวานส้นนี่
หวานส้น เดี๋ยวดูซิ
หวานส้นนี่
แปลว่าหยังหวานส้นนี่
แปลว่า
เพื่อหยัง
รักษาอันหยังก่อน เขาสิว่าจั่งใดล่ะ
ช้ำในสิบ่
เออ ช้ำในช้ำหยัง เฮาออกลูกเฮาต้องรักษาทั้งในนำ หวานส้นนี่
สามอันแม่นบ่
งัว
งัวเป็นหยัง
กกไม้ตกกกไหลนี่ก็เอาหวานส้นมาย่างมาหยังก็เซา
ให้งัวให้ในกินพร้อม
งัว อันย่างงัวย่างหยังได้นี่ งัวตกกกไม้ตกส้นสิย่างได้
แก้ช้ำใน
แก้ช้ำใน เอาแก้ช้ำใน แก้ช้ำใน เออ นี่ อันนี้อีหยังนี่แม่ อันนี้อีหยังนี่ เอา
อันนี้ต้มน้ำร้อนนี่ไว้ถ้าอาบนี่
อ๋อ
อาบน้ำร้อน กินร้อน อาบร้อน การอยู่กรรมนี่
เพื่อเลี้ยงน้ำนม
เลี้ยงน้ำนมพร้อม
คือเฮากินร้อน อันอาบร้อน กินร้อน คันเฮาบ่กินบ่ร้อน น้ำนมเฮาบ่สุก ลูกกินมันจะท้องผูกท้องโป่ง
อ๋อ
ลูกกินนมแม่ คันซุมลูกบ่กินนมแม่ บ่อยู่ก็บ่เป็นหยัง อันนี้ให้อยู่นี่ อยู่กินน้ำร้อน ให้ลูกได้กินนมแม่
โบราณโบราณเด้อพี่น้อง เบิ่งเอาเด้อ ออกลูกใหม่นี่ต้องอยู่ไฟ อยู่จักมื้อแม่
อยู่ 7 มื้อ
อ๋อ 7 วันนะทุกคน 7 วัน
ปกติบางคนเขาอยู่ 20 มื้อพุ้น
อย่างน้อย อย่างน้อย 7 วัน
อย่างน้อย 7 วัน 7 วัน 9 วัน 11 วัน 15 วัน 21 วัน ปกติเขาอยู่ แต่ถ้าผู้อยู่ทนเอา อยู่หน่อยอยู่หลาย บางคนก็บ่ทน ก็อยู่บ่ได้
ใกล้ยามหนาวแล้ว
บ่ฮ้อนคักกะติ
เข้าหนาวแล้ว อยู่เดือนเมษามีนาคัก
อาบน้ำไป แต่หม้องเตาบ่ต้องใส่หลาย ออยไว้นะแม่ ออยไว้เรื่อยๆ จังมันจังบ่ไหม้
เอา ถือนี่ นี่โสนมันนั่น
อยู่ได้กินได้กะน้ำนม น้ำนมเฮานี่มันสิสุก มันบ่ดิบ ลูกกินก็บ่เยิง
เอา อ๋อ ปูนำ
เอาผ้าปู สูบน้ำมาปูแล้วก็จะขึ้นไปนอน
โอ้ บ่แม่นนอนเทิงใบไม้คือทาซานเลย บ่แม่น
นอนเทิงใบไม้เลยบัดนี้ นอนเทิงผ้า
เดี๋ยวเขานอนลงนี่ก็ดีนั่นเนาะ
อยู่กำแม่นบ่แม่ เพิ่นอยู่กำ
อยู่กำ อยู่กำ แต่โบราณโบราณเฮา บางคนก็ดังฟืนลุกบึ้มๆ พุ้นแหล้ว
ขางว่าซั่นที่จ้า
ขางว่า
เอา นอนหลับเนาะ นอนหลับหัวเมียขึ้น ไฟบึ้มบึ้ม ไม่ไงจุ่มใจไหม ว่ามันยางตาย เขาอยากว่ายางตายออกมาฮ้อนหลาย นมเริ่มเลาะนี่ละ
แกงมาใส่
โอ้ บ่ได้ลืมท่านเดี๋ยวว่าเนาะ
นี่นะคะ โอ้ ฮ้อน ขนาดอยู่นี่ก็ยังฮ้อน แล้วคุณเราไปทางนู้นดีกว่า
เดี๋ยวสิเอาไปนู้นก็บ่มา
เออ
ท่านเนาะที่ว่าอยู่
เฮ้ย
เดี๋ยวสิเก็บเข้าไปอยู่บัดนี้ ทางกาดี แต่ว่าพี่แต่เพิ่นน่ะนั่นซื่อๆ ดอก เออ ที่เขา เพิ่นมาเฝ้ากับที่เขาเด้อ
โอ้ย
เปียกอยู่ คนเปียก
ฮ้อนบ่ลูก ฮ้อนบ่ นี่ลูกไปอยู่หลวงนี่นี่แหละเนาะ